สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผีสึนามิ อี พี ที่ห้า อ่า เดี๋ยววันนี้จะไปทำ quest ของอาจารย์อิชิกาวะกัน เล่นต่อจาก part ที่แล้วเลย ตอนนี้เราก็ได้ท่าพิเศษมาจริง นี่ไงโชว์ก่อน แต่ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับปัดเดี๋ยวเราไปเล่นเลยเพื่อไม่เสียเวลาปะ
Ruined business.
สายลมสายลมสายลม เฮ้ย ข้างหน้ามี เฮ้ย เราจะกระโดดฟันคาม้าเลย เฮ้ย นี่ไงโดดฟันคาม้า นี่ อุ้ย อ๋อ มันเสีย เสียพลังใจนะครับ ในการใช้ท่า ในการใช้ท่าของ อือหือ สวัสดลงทัน สวัสดลงทันใช้พลังใจนะครับ เรียบร้อย อุ้ย มันจิ้มเรา มันจิ้มเราเอ้ย มีชาวบ้านโดนจับตัวอยู่ ปึ๊บ ฟันหลัง เรียบร้อย ล่วง ลบ หนึ่งจังหวะ สวนเข้าไป เรียบร้อย แต่ยกตี้ อืม ไอพวกมองโก เละ ชิง เก็บดาบ เจ้าเป็นไรไหม
Help me!
ข้ามาช่วยแล้ว
You'll be free soon.
I thought no samurai survived the battle at Komirai.
ก็นี่แหละข้านี่แหละที่เหลือรอดอยู่ ดวง ข้าดี น่ะ
They caught me at the crossroads north of Tsutsu. They take everyone who passes by.
They're controlling the roads to capture travelers and put them
เหมือนจะมีค่ายพวก
Is there anything that can stop?
ดักจับผู้ที่ผ่านทาง ครับ
I'll try.
หรือชาว
But avoid that crossroads for now.
ชาวเกาะซูชิมะที่แบบ หลงทางหรือแบบเพ่นพ่านนี่หรือเปล่า เพราะตอนนี้เกาะแตกแล้ว พวกมองโกก็ได้ยึดเกาะไปแบบเกินครึ่งแล้ว ป่ะเดี๋ยวเราไปที่เนื้อเรื่องกัน เสียเวลามากละ โซละ ไปตามสายลม เฮ้ย เฮ้ยข้างบนอะไรนั่นอะทำไมมัน อาร์ จี บี เยอะยังวะ ขึ้นไปดูดีปะ เฮ้ยมันมันใช่ อาร์ จี บี เหรอวะ ไฟไหม้หรือเปล่า เฮ้ยข้างหน้ามีตี้มองโกอ่ะ เฮ้ยเหมือนเหมือนมันเห็นเหมือนมันเห็นเราเหมือนมันเห็นเรา อ๋อมันเข้ามาในพุ่ม อุ้ยไม่เข้ามาวะ ไอตัวดาบคู่มาแล้ว อืมเอาดาบคู่ก่อน อืม ดาบคู่ อืมนี่นะเฮ้ยหลบ กระโดดทีบ อืม มัน เรียบร้อยไอตัวโล่ตาย ดาบคู่เรียบร้อย เอ้ย นี่ครับไอ้อ้วน เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้อ้วนอ้วนอ้วนยาอ้วนเรียบร้อย ชิง ฟัน อือหือ ไอ้อ้วน สะบัดลงท่าน นี่ไง โดนซะ ไอ้พวกเลวเลยยำ ได้เลยอุ้ยได้เหล็กกล้ามาสาม ไปกันต่อ เฮ้ยข้างหน้ามีกองไฟอะไรอ่ะ เราไปดูดิ เหมือนจะเป็นค่ายมองโก แต่ว่าเราเหมือนเราจะตีแตกไปแล้วค่ายนี้ ตลาดเก่า ไป ตรงตามถนนไปเรื่อยๆ อุ้ยอะไรเห็นเราอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยมองโก ทางนี้ข้ามมาในแบบลูกผู้ชายด้วยเกียรติของซามูไร มาประชันหน้าหนึ่งหนึ่ง
Show me the mighty samurai skill.
โช มาซามูไรทำไมทำไมทำไมนี่ไง ตายในเพลงดาบเดียว อะไร โดไม่ต้องโดโซไม่ต้องโดโซ อืมไม่ต้อง อือหือ อะไรนี่ไง เอาลูกถีบไปกินอุ้ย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  ปัดดาบ ฟันเรียบร้อย หนึ่งศพ ในค่ายนี้น่าสงสัยวะ สแกนดูหน่อยดิ ปึ๊บ ในค่ายนี้ สำรวจดูสิ น่าจะมีของหลงเหลืออยู่ เฮ้ยมีมีมองโก ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีค่ายนี้เลย มองมีมองโกอยู่นะครับค่ายนี้ เราจะมาแบบโจรแล้วก็ออกแบบโจร จะพยายามไม่ทำให้แตกตื่น จะเป็นซามูไรในเงามืด โอ้ยประจันหน้าอย่างเดียวเลยเว้ย โอ้โห เหมือนจะมีตรงนั้นแค่ แค่ตรงนั้น เรายิงธนูใส่ตัวธนูก่อน ล่วง เฮ้ย เอ้ยไม่ล่วงว่ะ โหยไม่ทันว่ะโหต้องอืม เอาตัวเก็บตัวเก็บตัวเอ้ย อุ้ยไอ้ดาบไอ้อือหือ อืมอืม ห้าวข้าเหรอ อะไรเพื่อนอืมลูกถีบซามูไร อืมอืมอืมตายไปซะ ไอ้พวกกุ้ย อืมข้างในมีอะไรไหม ไม่น่ามีละ อืมแต่มีเสบียง ลูกธนู เฮ้ย มีรู มีรู มีรูหมา รูหมา รูหมา มุดรูหมาก่อน นั่นแหละ เอ้ย ในหีบ ในหีบ โอ้โห พอได้อยู่ มุดรูหมา รูหมาออกไป ไปกันเถอะ ขึ้นไปเลย ปึ๊บ โดดลงไปแบบโจร ปึ๊บ อ่า โซละ อยู่ไส มาแล้ว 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 ไปกันเถอะ เอ้ย หมูไล่ หมูไล่ เฮ้ย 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 ไม่เป็นไร ไม่โดน ไม่โดน อ่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงโดโจเรียบร้อยแล้วนะครับ มา เดี๋ยวเราหาอาจารย์อิชิกาวะก่อน อาจารย์ อ้าว อาจารย์หาย เหลือแต่เสบียง อาจารย์หายไปไหนวะ อาจารย์ มาแล้ว มาแล้ว หายไปไหนวะ อาจารย์อยู่ไหมอ๋ออยู่ไหน อยู่ไหนยืนรอเราอยู่ กำลังยืนเก๊ก
Sakai.
ซาไก่ เออ
Any news of Tomoe?
ได้ข่าวโทเมะบ้างไหม
Travelers have been shot dead on the roads in and out of Hiyoshi Springs.
มีผู้เดินทางถูกโดน ยิง
People are afraid to leave or deliver supplies.
ผู้คน หวาดกลัวจนไม่กล้ามาและไปส่งเสบียง
You think that's our doing?
A few archers at strategic points can isolate a whole town.
A tactic of yours when you were Clan Nagao's archery master.
มีพล ธนูด้วย
Tomoe was a good student.
โทเมะ เป็นนักเรียนชั้นดี
Too good. We're fighting your own reflection.
ก็กำลังอวยนักเรียนตัวเองอยู่นะครับ
We will turn that to our advantage.
ฝี มือดีแต่ว่าความคิดนางเปลี่ยน นางมาอยู่ฝั่งมองโกซะแล้ว ก็จะทำอาจจะทำให้เรื่องราววุ่นวายขึ้นไปอีก ความหลังฝังใจ เรื่องราวเป็นไงวะ น่าจะมี
Come.
ไปเดี๋ยวเราตามอาจารย์อิชิกาวะไป
How do you propose we find these archers?
อาจารย์เร็ว
We think like Tomoe.
คิดให้เหมือนโทโมเอะ คิดยังไง เอ้ย พาเราไปไหน
We want to control movement
ไม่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 จานจานเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลิ้นนินลิ้นนินก่อน
in and out of Hiyoshi Springs. Where do we put archers?
วางพลธนูไว้เหรอ จุด
That path behind the inn.
No.
ขึ้นด้านหลังเร็วกัง ไม่เหมาะ
Poor cover, no clear lines of sight.
มีกำบังที่ไม่ดีแล้วมองเห็นได้ไม่ไกล
We want to cover the largest territory with the fewest archers.
เส้นทางนั่นเหรอ
A handful of men could shut down the road to the coast.
Yes.
ถูกต้อง อีกจุดหนึ่งคือที่ไหน
I would want someone looking over the bridge into town.
ต้องมีใครสักคนเฝ้าสะพานเข้าเมือง
So would I.
It would be smart to control the main entrance into town.
อ๋อ นี่
Mm, people already avoid the main road.
นี่คือทาง เข้าหลักของเมือง เมืองน้ำพุร้อน
Archers there would be wasted.
ตอนนี้เรากำลังวางแผนที่จะวางพลธนูไว้นะ ครับ
The road south runs along a high ridge. Perfect place to rain down arrows.
Tomoe would agree. There's hope for you. Let's go hunting.
ออกล่ากันเถอะ ไปถนนชายฝั่ง อะไรอะรออยู่ อ๋อหินเฉยๆ มาทางนี้ จานลงได้เปล่า ไหนจาน เป็นระดับคุณครูระดับตำนานเลยอะลงได้เปล่า ลงได้เปล่า อ้าว เฮ้ย มันมาไงวะ อืมเนี่ย ดูจิน พลังจินสกายอุ้ย โอ้โห เจ็บ โอ้โห อื้อหือ วิ่งไปทางนี้ ขี่ม้าไวๆว่ะ โน โซละ ม้าจ้ามาไงวะน่ะ ก็เดี๋ยวจะไปจุด เฟซก่อนนะครับตอนนี้ เฮ้ย
What else did you teach Tomoe?
I held back nothing.
โอ้
Including why you left Clan Nagao?
ตกใจเลย
That's no secret. It was time to retire. We're getting close.
เดี๋ยววิ่งผ่านดงดงไผ่ไปก่อน
Eyes open.
ตอนนี้ถึงจุดแล้ว ตอนนี้ต้องมาจับตาดูพวกพวกมองโกไว้ พวกมองโกอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ยศพ โอ้โหศพผู้หญิงด้วย ไอ้พวกระยำนี่มันแบบ อืม อืมอุ้ย ไอ้พวก
Innocent travelers murdered.
Let's help their killers follow them across the Sanzu River.
นักเดินทางไม่ เกี่ยวข้องอะไรถูกสังหาร คนทั่วไปโดนสังหารนะครับ จนโดยพวกมองโก กำจัดพวกมองโก เดี๋ยวละ อืม เอาไอ้ตัวไหนก่อน เฮ้ย นี่ไง อืม ลูกเล่น เคลียร์เฮ้ย เคลียร์ได้หนึ่งตัว เออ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  หัวเลยเด้อ อือหือเผลอยืน อืม headshot ไอ้พวกนี้เนี่ย ไอ้พวกระยำ มันฆ่าคนเป็นผักเป็นปลา อืม ฆ่าคน เอ้ย โดโซ โดโซ อืม ไอ้พวกนี้ เอาไปกิน อืม ไอ้พวกระยำ เอ้ย โดโซอยู่นี่ โดโซ โดโซ ตายซะ Rider Kick มอง อุ้ย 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 ขาอากาศเลย เอาไปกิน เอา เอา เอาจาน จาน ไอ้เหี้ย กำลังโดดเลย
Tomoe wasn't here.
Keep moving.
กำลังโดดเลย โอ้โห กำลังจะเท่เลย อะไรของจานเนี่ย อุ้ย เหี้ยล่วงเลย ไป สะพานใกล้ชายฝั่งนะครับ ต่อไป ปึ๊บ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 ทางไหนเอ่ย เออ ตามสายลม สายลมจะนำพาเราไป แต่เพิ่มเลือดก่อน
All those innocent dead. Tomoe has thrown everything away, betrayed her people.
โซล่า มา
He's a traitor because the Mongols offer power, wealth, status.
เราต้องรีบไปสะพานใกล้ชายฝั่ง
Denied her by birth.
Tomoe knew she was born to a lower station than she deserved.
Now you're being too kind.
Kindness can be useful, even to a warrior.
Who told you that? Sun Tzu?
My uncle.
อีกเก้าสิบเมตรถึงละ
He didn't tell me, he showed me.
เดี๋ยวสะพาน โอเค เราตอนนี้ถึง สะพานละ
Mercy creates a debt.
โดดลงเลย เฮ้ย โดโซจากไหน หน้าผา งานเข้าแล้ว เราต้องห่วงกับพวกนี้กลางสะพาน ตายซะ ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องข้ามไปพวกเองอะไอ้พวกระยำ มันพยายามมาตีเมืองบ่อน้ำพุร้อน อืม ตายซะ ตีคนมั่วนะไอ้พวกนี้ โอ้โห หลายดอกเหลือเกิน โดโซ ไอ้พวกนี้เจอเจอต่อ
One more snake nest to find.
ตายหมดแล้ว
Come.
How did Tomoe become your student?
ยังมีอสรพิษเหลืออีก หนึ่ง
Showed up at my dojo with her father's makeshift hunting bow and refused to leave.
You didn't turn her away.
I tried,
เราต้องวิ่งลงไปทางใต้นะ ครับ
but she sank arrow after arrow into my targets.
โซล่าอยู่ไหน โซ ล่ามานี่แล้ว
I've never seen talent like hers.
กุ๊ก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 โอ้ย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 
She must have had training.
Form was wrong.
โอ้ยโอ้ย
She would have been useless in a real fight.
ไปเลย รีบเดี๋ยววิ่งไปทางใต้ก่อน
She had no fear of missing a shot.
ตอนนี้พวกมองโก
She never hesitated.
ตีบ้านแล้ว
A warrior's spirit.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงเลย ลงได้ไหมลงได้ไหม
Killers.
โอ้ย
I didn't see until it was too late.
เบนกลับเอ้ย ลงไม่ได้อีก พลังซาไก อือหือ ตุก เอ้า อะไรหล่นลงตามมา <laughs> ดังตุ๊บเลย จาน จาน จานโดดตามมาดังตุ๊บเลยเมื่อกี้ ไป ทางใต้ ทางตอนใต้ของที่นี่ โซล่ามายัง มาแล้ว เอ้า เอ้า จานโทษ <laughs> ทางนี้แหละ อือหือ อือหือ เอาแหละ น่าจะที่นั่น ตอนใต้ หรือเปล่า อ๋อ ไม่ใช่ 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 ต้องขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปเดี๋ยว ขี่ม้าไปรู้สึกจะช้านี่นี่เจอทางขึ้นแล้ว ทางขึ้นอยู่นี่แหละ ปีนขึ้นไปเลย นอกจากเป็นซามูไรยังเป็นนักปีนเขาอีก นักปีนเขาที่เป็นซามูไรได้นิดหน่อย ข้างหน้านี่แหละ นั่นไงเจอละ มองโก เฮ้ย มองโก เฮ้ย ค่อยๆลูด รอบนี้เรามาข้างหลัง ประจันหน้าเลย วะ
Show me your skill.
ไม่ใช่ทางว่ะ มาดิ มาดิ เออ พร้อมยัง พร้อมแล้วก็ มาสิวะ ตายซะ กลับไปเกิดมาซะ เราละ เอ้ย ตายซะ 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 ฝันแม่งให้หมดแล้วเอ้ย มัวมาก มัว อืม อืม ตายซะ โห โดโซ มันโดโซอย่างเดียวเลย จานอย่าอย่าจานอย่าแย่งซีน โดดลูกทีบซาไก ไอ้โดโซ ลูก อืม อืมตาย อืมมีตัวเหรอ อยู่ไหน อยู่ไหน อ่ะ กำจัดพวกมองโกหมดแล้วนี่ไง ไม่น่ามีแล้ว เฮ้ย อ๋อ อยู่นู่นไกลๆ อ๋อมีตัวบอส เฮ้ย หนีไปไหนล่ะ อืม อืม เฮ้ย กาตก ไม่ตายด้วย อุ้ย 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 อ้าว จานแย่งซีน
Sensei Ishikawa!
You know the name Ishikawa?
I do. I have message.
Speak.
Sensei, all of Hiyoshi Springs will beg for mercy, like the victims of Hironori Nagao.
เหมือนเมืองเมืองนายโออุ้ยตายห่าเลย อาจารย์ฆ่าเลย อาจารย์ไม่ฟังเลยเลย ใจร้อนกันทั้งคู่เลยว่ะ อ้าว
Hironori Nagao.
โอ้โห
Didn't he die fighting bandits?
It was decades ago.
He was reputed to be a great archer. Did he study with you?
No. Tomoe is spreading lies.
โอเมปล่อยเขาลวง
There's a seed of truth.
She wants us to doubt each other.
นางอยากให้เรา ระแวงกันเอง
We are all that stands between Hiyoshi Springs and a bloodbath.
Then we stand together.
เช่นนั้นเราจะยืนหยัดด้วยกัน
We'll plan the town's defense at my dojo. Meet me there and be ready to fight.
เดี๋ยวจะไปวางแผนที่โดโจของข้า แล้วก็พร้อมทำศึก โอเค ความหลังฝังใจ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นภูเขาไปวางแผนที่โดโจนะอีกรอบ แต่ก่อนอื่นก็ เครื่องรางระยะไกลเรียบร้อยเสร็จละ สำหรับ quest อืมอะไรวะ มันจ้องมองม้า จะดูดม้าเหรอ อ่ะงั้นเดี๋ยวในส่วนของ อี พี ที่ห้า ขอตัดจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าดูแล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ งั้นก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม